สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท MYRO Gaming นะครับวันนี้นะครับนัทก็จะมาพูดเกี่ยวกับคุณ Nikocado นั่นเองนะครับไม่ได้มาพูดเรื่องเกมนะหลายๆ คนอาจจะคุ้นเคยกับนัทในเรื่องเกมครับแต่นัทก็ยังสนใจเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเทรนด์นะครับ business หรือว่าการศึกษาหลายๆ อย่างนะครับที่เกิดขึ้นทั่วโลก และกรณีของคุณ Nikocado นะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับและนัทอยากจะเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องนี้เข้ามาเรื่องในประเทศไทยที่เป็นเทรนด์หรือว่าเป็นกระแสในก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับก่อนที่จะไปพูดเรื่องนั้นเดี๋ยวนัทขอพูดแบบคร่าวๆก่อนละกันว่าคุณ Nikocado เนี่ยเป็นอะไรนะครับคุณ Nikocado นะครับก่อนหน้านี้นะครับเขาจะเป็นคนที่เหมือนกับนัทขออนุญาตใช้คำนี้แล้วกันนะครับที่ตัวใหญ่แล้วก็พูดง่ายๆก็คืออ้วนนั่นแหละก็คือเขาเป็นคนตอนก่อนหน้านี้ที่เขาจะทำวิดีโออ่ะเขาก็เป็นแค่คนคนธรรมดาเขาเขาเป็นคนธรรมดาคนนึงนี่แหละเดี๋ยวนั้นเขาไปดูให้นะครับก็คือถ้าสมมุติเราไปดูวิดีโอเก่าของเขาเนี่ยเขาก็จะเป็นคนเนี่ยเขาเขาทำ mukbang นะครับ mukbang ก็คือเป็นการเหมือนกับเรากินข้าวหรือกินอะไรก็แล้วแต่นะครับบนหน้ากล้องนะเพื่อที่จะบ่งบอกว่าอ่ะรสชาติเป็นยังไงหรืออาจจะบอกว่าเนี่ยการทำสูตรนี้ยังไงก็ มันมันเริ่มตั้งแต่การที่แบบคุยเล่นในวิดีโอคุยเล่นกับไลฟ์จนไปถึงการอธิบายสูตรอาหารต่างๆหรือแม้แต่กระทั่งอาจจะไปถึงการทำอาหารเลยก็ว่าได้ครับ mukbang ไม่จำเป็นที่จะต้องกินเยอะไม่จำเป็นที่จะต้องกินมุมมามนะครับแต่ด้วยเทรนด์หลายๆอย่างของโลกที่เปลี่ยนไปนะครับมันเลยทำให้เกิดการว่าเฮ้ย mukbang เนี่ยกลายเป็นการว่าเฮ้ยโอเคเราต้องกินอะไรที่แบบเอ้ย แบบแบบมูมามนั่นเองนะครับซึ่งคุณ Nikocado เนี่ยก็เป็นเหมือนกับคนแรกๆเลยก็ว่าได้นะครับที่อยู่ในยุคของ mukbang เขาสถาปนาตัวเองว่าเขาเป็น king แห่ง mukbang ถ้าเพื่อนๆดูวิดีโอเนี่ยนัดนัดไล่ตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรนะ oldest one ก็คือเก่าแก่ที่สุดเราก็จะเห็นเลยเนี่ยสภาพเขาก็เป็นอย่างนี้นะครับและปัจจุบันครับเขาก็จะเป็นอารมณ์ประมาณอย่างนี้เลยนะครับไม่ใช่ปัจจุบันเรียกว่าวิดีโอที่เขาอยากจะเปิดให้เราดูนั่นเองนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะซึ่ง อ่ะแบบสั้นๆง่ายๆเลยนะครับวิดีโอเมื่อประมาณสิบกว่าชั่วโมงที่แล้วที่จริงนะอยากจะทำก่อนหน้านี้แล้วนะแต่แบบไม่มีเวลานะครับก็เลยอ่ะโอเคถือว่าทำทำออกมาแล้วกันถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้เกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับวิดีโอนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับอ่ะเราไปดูกันต่อเลยดีกว่านะครับ คุณ Nikocado เนี่ยก็บอกว่าการที่เขาทำวิดีโอหลายๆอย่างเนี่ยที่จริงเขาก็บอกมาเป็นในๆประมาณสักช่วงปีสองปีที่ผ่านมาแล้วแหละว่าการที่เขาทำวิดีโอเนี่ยมันแค่เป็นส่วนหนึ่งเดี๋ยวเขาจะกลับไปเป็นเหมือนกับอ่ะผอมเหมือนเดิมแน่นอนนะครับซึ่ง อ่า fast forward นะครับมาประมาณในช่วงนี้นะครับ เราก็จะเห็นกระแสเกี่ยวกับ Nikocado เนี่ยเยอะพอสมควรนะครับนัทก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเป็นเหมือนกับทาง manager ของเขาหรือว่าทางทีมงานของเขาในการปล่อยเพื่อให้เกิดกระแสนะครับเพราะว่าอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์ต่างประเทศก็มีการเหมือนกับพูดถึงนิดนึงนะครับในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็มา วันนี้นะครับก็คุณ Nikocado นะครับก็เป็นการ drop วิดีโอออกมาซึ่งชื่อว่า Two Step Ahead นะครับโดยวิดีโอคร่าวๆนะครับเดี๋ยวนัทจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับ Nikocado เนี่ยเขาได้พูดในคลิปนะครับเขาได้พูดในคลิปเลยว่าเนี่ย เขาได้ทำการเหมือนกับ Social Experiment นะครับ ซึ่งการทำ Social Experiment เนี่ยก็คือเป็นการเหมือนกับเอ้ย เป็นการเหมือนกับทำ research นะครับในการที่ใช้เหมือนจิตวิทยาในการเหมือนกับค้นหาว่าเอ้ยเนี่ยเวลาเราทำอะไรอย่างหนึ่งนะครับ ผู้คนจะมีการ react ยังไง จะมีเหมือนปฏิกิริยาตอบรับยังไงเกี่ยวกับการกระทำของเราเกี่ยวกับการทำอะไรของเรานั่นเองนะครับ หลายๆคนนะครับน่าจะคุ้นเคยเกี่ยวกับกรณีนี้แล้วนะครับ ซึ่งสิ่งที่น่าอยากจะเชื่อมโยงในของประเทศไทยก็คือเกี่ยวกับเรื่องไฮโซปิงนั่นเองนะครับ ซึ่งมีความคล้ายคลึงกันมากนะครับ แต่เดี๋ยวนัทจะไปพูดถึงไฮโซปิงนะครับ นัทขอพูดเกี่ยวกับคุณ Nikocado ให้เสร็จก่อนละกันนะครับ คือหลายๆคนนะครับจะเห็นได้เลยว่าวิดีโอล่าสุดของคุณ Nikocado เนี่ยจะคือประมาณ เจ็ด เดือนที่แล้ว ช่วงหลังๆมานะครับภายในระยะ สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณ Nikocado เนี่ยเขาอัปโหลดวิดีโอไม่ได้เยอะเลย ถ้าเราสังเกตเห็นนะครับในช่วง หนึ่ง ปีที่ผ่านมานะครับเขาอัปโหลดวิดีโอไปแค่ สอง วิดีโอนั่นเองนะครับ สิบ เดือนแล้วก็ เจ็ด เดือนนั่นเองนะครับ แต่อาจจะมีหลาย ๆ อย่างในโซเชียลต่าง ๆ นะครับ แล้วก็ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาถ้าเราเห็นเขาจะอัปโหลดแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ สิบ ก็คือ สิบสอง วิดีโอในคอร์สของประมาณ หนึ่ง ปีกว่าๆหรือ สอง ปีนั่นเองครับ อยู่ในช่วงประมาณนี้ ซึ่งถือว่าน้อยมากๆนะครับ เพราะก่อนหน้านี้เขาเป็นคนที่อัปโหลดอะไรก็ถือว่าเยอะเยอะพอสมควรนะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นเห็นไหมจะเยอะมากนะครับในช่วง สาม ปี แต่พอหลังๆมาเนี่ยถ้าเราเห็นหลังจาก three years ago นะครับในช่วง two years ago เนี่ยเราจะเห็นเลยว่า rate ในการอัป โหลดวิดีโอเขาเนี่ยจะน้อยลงมากนะครับ โดยเฉพาะนะครับคอมเมนต์ใน YouTube นะครับคอมเมนต์ใน YouTube เนี่ยเขาจะพูดอารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยโอเคทำไมคุณต้องทำตัวน่าเกลียดขนาดนี้ทำไมคุณต้องทำตัวให้อ้วนขนาดนี้ทำไมคุณต้องทำวิดีโอขนาดนี้นะครับและผมก็คิดว่าคุณ Nikocado เนี่ยเขาเป็นคนที่ฉลาดพอสมควรเขาสามารถที่จะเล่นกับอัลกอริทึมได้ดีเลยนั่นเองนะครับซึ่งผมคิดว่าเขาก็คงวางแผนมาแล้วแหละเขาบอกว่า two step ahead เขาวางแผนว่าตั้งแต่ สอง ปีที่แล้วว่าแล้วว่าเขาอะจะลดน้ำหนักนะครับ ตอนนี้ตอนที่เราคาดการณ์กันที่เราเห็นเขาลงวิดีโอเนี่ยคนคาดการณ์กันว่าเขาหนักอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ปอนด์นะครับ ซึ่งนัทคิดว่าน่าจะหนักกว่านั้นนะ ก็ประมาณ ร้อย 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 กว่ากิโลกรัมนั่นเองนะครับ นัทตีสักว่าเขาน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามร้อย ปอนด์อ่ะ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ น่าจะอยู่ที่ประมาณนี้ range ประมาณ ร้อยยี่สิบจนถึง ร้อยห้าสิบ นะครับ น่าจะอยู่ประมาณนี้ถ้าไซส์นี้ ซึ่งเขาใช้เวลาประมาณ สอง ปีในคลิปวิดีโอ Two Step Ahead นะครับเขาบอกว่าเขาใช้เวลาประมาณ สอง ปีนะครับในการที่เขาเนี่ยต้องการที่จะเอ้ยบ่งบอกถึงคนอื่นว่าเนี่ยเราทำอะไรมานะครับ เพราะว่าเขา manipulate manipulate ก็เหมือนกับเป็นการหลอกเรานั่นเองเป็นหลอกเราทางอ้อม หรือเป็นการเหมือนกับ เขาหลอกให้เรางงอ่ะ หลอกให้เราเหมือนกับเชื่อว่าเขาเป็นอย่างนี้แต่ในความจริงเขาไม่ได้เป็นอย่างนี้ นั่นเองนะครับว่าภายในระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้ทำการ social experiment เหมือนเหมือนได้ทำการเหมือนกับทดสอบ เหมือนกับคนในโลกอินเทอร์เน็ตแล้วว่าเขาสามารถที่จะ control ได้ ต้องการที่จะเขาเขาใช้คำนี้เลยนะครับ เขาใช้คำว่า brain wash เลยนะครับเพื่อนๆ เขาใช้คำว่า brain wash ในการที่เขาสื่อถึงเลยนะ เขามองว่าเนี่ยเราอ่ะก็คือคนที่ติดตามแล้วก็อินไปกับเขาเนี่ยเป็นแค่มดตัวหนึ่งและเขาอ่ะเป็นเหมือนคนที่สามารถที่จะ control มดนี้ได้ และเขาก็บอกว่าเขาใช้เหมือนกับหลักการว่า brain wash brain wash ก็คือเขาสามารถที่จะเหมือนล้างสมอง เหมือนกับคนที่ติดตามกระแสของเขาได้ และยังไม่พอเขายังบอกว่าเดี๋ยวเรื่องของเขาที่เขาทำเนี่ย มันจะเป็นเรื่องที่ทุกคนพูดถึงต่อๆไปอย่างแน่นอน ซึ่งมันก็เป็นความจริงครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าสมมติอ่าเดี๋ยวนัดขออนุญาตย้อนไปดูคลิปต่างๆของเขาแล้วกันนะครับ ว่าสิ่งที่เขาแบบเหมือนกับมีคนด่าเนี่ยนะ bro what the fuck is going on with him to be แล้วก็อันอันนี้อันมันอันนี้มันแบบอันนี้อันอันใหม่เนาะเราไปดูtop comment แล้วกันนะครับ top comment ก็คือจะอารมณ์ประมาณเมื่อประมาณอ่ะห้าเดือนที่แล้วใช่ไหมครับ มี use me as a what the fuck button ใช่ไหมครับอ่ะอันนี้มันจะเป็นคอมเมนต์ใหม่ๆ คนมันเริ่มคอมเมนต์มาเยอะละ คือถ้าเราไปดูแบบคอมเมนต์เก่าๆ แบบเก่าๆ เลยเดี๋ยวนะขออนุญาตดูคลิปเก่าๆ ของเขาแล้วกันที่มันดังๆของเขาว่าคนอ่ะเขาจะด่าเขาหรือว่าทำยังไงกับเขาแล้วกันนะครับอ่ะเรามาดู popular ครับอ่ะเรามาดูอันประมาณ สอง ปีที่แล้วนะครับอ่ะคลิปประมาณนี้นะครับของเขาก็จะอยู่อารมณ์ประมาณนี้นะปุ๊บนะครับโอ้โห คือตอนนี้ flood comment มันจะเป็น top comment เนี่ย it is literally scary seeing how Candy can barely stand on her and she's still doing mukbang ก็คืออารมณ์ประมาณว่าด่าด่าแบบด่าด่าแบบ guy this man is actually a genius every time say one of his all I do is look out of the word อะไรประมาณนี้คือแบบคือคนจะด่าหมดเลย เออ อันอันนี้คนมันมา edit นะครับเพราะเราเราจะไม่ดูไอ้ edit comment แล้วกันนะครับ คืออารมณ์ประมาณว่าหลักๆ เนี่ย เห็นไหม Nick is the perfect uh, person to scare your children to motivate คือคนมันก็จะด่าแบบด่าเยอะ แต่พอหลังๆ เนี่ยเอ่อคอมเมนต์อ่ะมันจะ flood ไปด้วย เขาเรียกว่า เฮ้ย การชื่นชม พอหลังๆ เนี่ยมันจะเป็นแบบ คือคือสิ่งที่ผมจะสื่อก็คือ กลายเป็นว่าสิ่งที่เขาทำมาเนี่ย มันสามารถที่จะพลิกพลิกแบบว่า เฮ้ย สิ่งที่ผ่านมาเนี่ย ฉันแค่ต้องการจะทดสอบพวกคุณนะ ซึ่งถ้าอันเนี้ยเราอาจจะคุ้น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 ๆเกี่ยวกับสิ่งที่ผมอยากจะเชื่อมโยงก็คือเหมือนกับตัวตัวไฮโซปิงนั่นเองนะครับเขาก็สามารถที่จะทำอย่างนี้ได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้คนก็รู้สึกขยะแขยงอะไรอย่างเงี้ยคือคนส่วนหนึ่งนะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับก็คือแบบเฮ้ยทำไมคุณต้องทำอย่างนี้ทำไมคุณต้องเหมือนกับ seeking attention ทำไมคุณต้องแบบเอ้ยแบบต้องทำตัวเป็นกระแสทำไมต้อง หิวแสง อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าวันหนึ่งเกิดขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะลบคำสบประมาทโดยการที่เฮ้ยโอเค ลดน้ำหนักเพราะว่าเราน่าจะรู้อยู่แล้วการลดน้ำหนักเป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับ มันต้องใช้เหมือนกับความทุ่มเท แรงกายแรงใจ ระเบียบวินัย คือเรียกได้ว่าแทบจะทุกอย่าง คือคุณสามารถที่จะลดจากประมาณ ร้อย ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ โล เหลือแค่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ โลก็ครึ่งหนึ่งอะในระยะเวลา สอง ปีเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เราก็ต้องขอชื่นชมคุณ Nikocado นะครับ อันนี้ต้องชื่นชมจริงๆ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาสามารถที่จะ manipulate หรือว่าสามารถที่จะดึงความสนใจ สามารถที่จะดึงแสงดึงกระแสก็ได้คือการที่เขาอะเปิดตัวออกมาเนี่ยแต่เขาต้องใช้เวลาถึง สอง ปีนะ กลายเป็นว่าตอนนี้ทุกอย่าง แสงทุกอย่างกระแสทุกอย่าง เชื่อผมในวันนี้วันพรุ่งนี้หรืออีกอาทิตย์เนี่ย มันจะไปสปอตไลท์ที่เขาแน่นอนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของคุณแบบ Nikocado หลักๆเลยนั่นเองนะครับ เพราะถ้าสมมตินัดนัดแค่นัด search คำว่า social experiment นะเพื่อนๆ top ทุกอย่าง top ทุกอย่างเทรนใน Twitter คือ ก็เป็น Nikocado แน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าเราจะมาดูเทรนด์ของ X นะครับในประเทศไทย ซึ่งอันนี้มันเป็นเทรนด์ for me เนาะมันไม่ได้เป็นเทรนด์เกี่ยวกับเหมือน global นะครับ เราก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยณตอนนี้มันก็ยังไม่มีแบบอะไรที่ขึ้นนะครับ แต่นัดเชื่อว่าใน global trend เนี่ย Nikocado เนี่ยเขาเขามาแน่นอน เพราะว่าแค่นัด search คำว่า social experiment เนี่ยมันขึ้นมาแบบแทบจะทุกอันที่มันเกี่ยวกับคุณแบบ Nikocado เลยนั่นเองนะฮะ ซึ่งถือว่าพูดง่ายๆกระแสแสงเทรนด์ทุกอย่างมันต้องลงไปที่เขาแน่นอนนะครับอ่ะแล้วย้อนกลับมาที่ประเทศไทยนะครับนัดขอจะพูดนิดนึงแล้วกันนะครับอันอันนี้นัดพูดเป็นแบบเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง เพื่อนๆก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าเม้นกันได้นะครับ อันนี้จากมุมมองของนัดนัดก็ต้องยอมรับว่าคุณ Nikocado เนี่ยเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจของใครหลาย ๆ คนครับ แต่สิ่งที่เขาทำก่อนหน้านี้มันมันผิดไหมมันมันก็ไม่ได้ผิดนะครับในสิ่งที่เขาจะทำเพราะว่าถือว่าเขาอะก็สร้างตัวตนมาเป็นอย่างนี้แล้วเขาก็เหมือนกับเป็นการหักดิบเพื่อให้คนเห็นว่าเฮ้ยเนี่ยฉันก็ทำได้ศบล้างทุกคำประมาททุกคำด่าบนคอมเมนต์ทุกวิดีโอที่เขาโดนมาตลอด ห้าหก ปีนะครับถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆครับ อันนี้ต้องตบมือให้เขานะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะฮะแล้วเราก็ต้องดูต่อไปว่า step ต่อไปเขาจะเอาเหมือนกับแสงหรือว่าเทรนด์หรือว่าสปอตไลท์ที่เขาได้เนี่ย ไปทางไหนนั่นเองนะครับ ซึ่งพูดง่ายๆเลยไม่ว่าจะเป็นเหมือนยูทูบเบอร์ต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพนกวินแอสวงโกหรือใครต่างๆที่แบบพูดถึงเขาในด้านไม่ดีก่อนหน้านี้ ก็ต้องออกมายอมรับเกี่ยวกับความเขาเรียกความตั้งใจความ dedication ความพยายามของเขาเหมือนกันนั่นเองนะ แล้วกลับมาดูที่ประเทศไทยกันดีกว่านะครับสำหรับประเทศไทย เรารู้อยู่แล้วนะครับว่ามีแค่คนเดียวนะตอนนี้ที่เป็นกระแสแล้วก็ทำตัวอะไรคล้ายๆกับคุณ Nikocado นะครับนัทต้องยอมรับว่านัทติดตามเกี่ยวกับการวิเคราะห์แล้วก็หลายๆอย่างของทางคุณไฮโซปิงเหมือนกันนะครับแต่นัทไม่ได้ไปดูวิดีโอเขาแล้วกันเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าวิดีโอเขาทำไปเพื่ออะไรแต่เหตุผลจริงๆลึกๆเราไม่สามารถที่จะรู้ได้แต่เพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าถ้าวันหนึ่งอยู่ดีๆไฮโซปิงเพราะเขาเคยเหมือนกับให้สัมภาษณ์พูดไว้ใน Discord หรือว่าเพื่อนๆสามารถที่ไปดู คลิป YouTube ของคุณ Red Remaster ได้นะครับเขาสามารถเขาวิเคราะห์ได้ดีมากๆเลยเขาก็พูดอารมณ์ประมาณว่าเฮ้ย อันนี้มันแค่เป็นตัวตนตัวตนของเขาตัวตนหนึ่งที่เขาสร้างขึ้นมานะครับแล้วถ้าสมมติอยู่ดีๆวันหนึ่งเขาสามารถที่จะ transform หรือสามารถที่จะเปลี่ยนตัวเองได้เหมือนคุณ Nikocado อย่างนี้ครับจากตรงนี้ กลายเป็นอย่างนี้ครับ ทุกสปอตไลท์ทุกอย่าง มันก็จะไปอยู่ที่เขาถูกต้องไหมผมไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องไม่ดีหรือเรื่องดีนะมันก็เป็นเรื่องที่ดีในตัวเขาถูกต้องไหมครับแต่สิ่งที่เราอาจจะต้องคิดลึกไปกว่านั้นก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอ่ะโอเคเด็กๆหลายๆคนใช่ไหมครับที่เขาตามแล้วเขายังไม่มีวุฒิภาวะมากพอเขาก็คิดเฮ้ยงั้นเราก็ทำอะไรที่มันสุดโต่งบ้าบิ่นแล้วก็ไปเหมือนกับเขาเรียกว่าไม่เคารพคนอื่นอะแบบไม่เคารพสถานที่หรืออะไรก็ได้สิอย่างนี้ใช่ไหมครับหรือว่าเป็นการสื่อออกมาเพราะว่ามันไม่ใช่คน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีเหมือนกับวุฒิภาวะแล้วมันก็ไม่ใช่คนที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เขาจะเข้าใจว่าที่เขาทำไปอะไรเพราะว่าผมยอมรับว่าผมว่าหลายๆอย่างที่คุณไฮโซปิงเขาทำเนี่ยเขาวางแผนมาดีแล้วไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อการ นอนแผ่ร้องแอหรือการทำอะไรของเขาเนี่ยผมคิดว่าเขาอะต้องมีการเตรียมหลังกล้องอยู่แล้วนะครับเพื่อแล้วก็เขาต้องการที่ทำภาพออกมาให้ดูเหมือนกับว่าเออโอเคมันไปรบกวนคนอื่นเพราะว่าในความเป็นจริงมันอาจจะไม่ได้รบกวนขนาดนั้นก็ได้นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเหมือนกับแนวคิดที่อยากจะให้เพื่อนๆกลับไปเหมือนกับคิดต่อละกันว่าถ้าสมมติวันหนึ่งนะครับไฮโซปิงสามารถที่จะเหมือนกับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสทำคล้ายๆกับ Nikocado ได้มันจะเป็นยังไงต่อไปก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับเพราะว่านัทต้องยอมรับนะครับว่าวิดีโอคือส่วนตัวนัทนัทไม่ได้เข้าไปด่าใครแล้วก็ไม่ได้อินเกี่ยวกับอารมณ์อะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าวันวันหนึ่งเพื่อนๆที่เคยเม้นเพื่อนๆที่เคยอินว่าเฮ้ยทำอย่างนี้แม่งน่าเกลียดว่ะทำอย่างนี้แม่งโคตรไม่ดีเลยกลายเป็นว่า ผ่านไปปีสองปีคุณ Nikocado ออกมาปุ๊บมายอมรับแล้วก็มา มามามาเหมือนกับเป็นการบอกว่าเนี่ยพวกคุณโดน brainwash แล้วพวกคุณก็เป็นไปตามในสิ่งที่ฉันต้องการที่จะให้พวกคุณเป็นพวกคุณก็เป็นแค่สิ่งสิ่งหนึ่งหรือว่าพวกคุณก็แค่ เขาเรียกว่าอะไรนะฉันอยากให้ เหมือนกับคุณคิดยังไงกับฉัน ฉันก็สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้ นั่นเองก็คือเหมือนกับ fully control manipulate อะไรประมาณนี้ครับ ก็คือสามารถที่จะควบคุมทุกอย่างได้ในกำมือ หรือถ้าเป็นสุภาษิตไทยก็คือเหมือนกับลูกไก่ในกำมือนั่นเอง สามารถที่จะหลอก สามารถที่จะอะไรก็ได้นะครับ อ่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิดีโอสั้นๆที่นัทอยากจะเอามาพูดคุยให้เพื่อนๆได้ เหมือนกับรับฟังกันว่าเป็นยังไงนะครับ เกี่ยวกับเทรนด์ในโลกนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กด subscribe ให้นัท MYRO Gaming ได้นะครับ นัทก็จะมาพูดอย่างเงี้ยแหละประมาณเนี้ย ถ้ามีข้อมูลอะไรตกหล่นไปเพื่อนๆก็สามารถที่จะ คอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับ คิดเห็นยังไงก็เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ ยังไงเดี๋ยววันนี้นัทขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากครับสำหรับการรับฟังนะครับ ถ้าใครฟังมาจนจบนะครับ ก็ขอขอบคุณด้วยจริงๆนะครับอ่ะยังไงเดี๋ยววันนี้นัทขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม